พระเนี่ยดิฉันนับถือดิฉันพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะดิฉันยังเป็นคนพุทธ ดิฉันยังเป็นคนพุทธค่ะดิฉันนับถือพระรัตนตรัย นะคะอยู่ดีๆดิฉันจะมาใส่ร้ายป้ายสีใส่ความ นะคะ คณะสงฆ์เพื่อให้คณะสงฆ์ถูกดิสเครดิตหรือให้คณะสงฆ์ได้รับความเสื่อมเสีย ไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะดิฉันจะพูดตรงนี้อีกรอบหนึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ว่าคนอย่างดิฉันอยู่ๆก็ลุกมาด่าพระ ต้องการจะมาดิสเครดิต ดิฉันเป็นพุทธศาสนิกชนดิฉันไม่ใช่คน จะว่าไปคนไม่มีศาสนาหรือคนศาสนาอื่นเขาก็ไม่ทำไม่มีใครเขาทำหรอกดิฉันจะทำไปเพื่ออะไร ดิฉันไม่ทำ ดิฉันไม่ทำมันไม่ใช่เรื่องของดิฉันที่อยู่ดีๆนึกถึงอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็ไล่แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีใส่ความนู่นนี่นั่น ดิฉันไม่ทำถ้าไม่มีประเด็นเกิดขึ้นหรือพระปฏิบัติตัวทำตัวของท่านเองให้เป็นที่โจทย์ ของสังคมอย่างเช่นบิณฑบาต ก็ไม่เดินบินก็นั่งกันอย่างเงี้ยเก้าอี้นั่งแล้วโยมเขาเห็นเขาก็เสื่อมศรัทธาแล้วก็แบบอยากมีเซ็กกับสีกาจนสีกาแบบว่าก็อยากแฉสีกาก็เลยแบบเอาตัวเข้าแลกอันนี้ดิฉันแบบสีกาอาจจะพูดเข้าข้างตัวเองไปนิดนึงนะคะเอาตัวเข้าแลกดูเป็นนางเอกไปดิฉันไม่เชื่อค่ะก็ น่าดิฉันไม่เชื่อนะคะ สีกาแบบเอาตัวรอดนะคะดิฉันไม่เชื่อมึงค่ะ พูดให้พระดูแย่ฝ่ายเดียวดิฉันก็เชื่อโอเคพระอาจไม่พระไม่ดีแน่นอนแหละอาราชีก็ไม่ดีแน่นอนใช่ไหมล่ะมีอะไรกับสีกาแต่สีกาจะแบบที่ทำแบบเนี้ยเอาตัวเข้าแลกไม่ใช่ละค่ะถ้าสีการู้ว่าทำแบบนี้ไม่ถูกสีกาต้องไม่ยุ่งกับพระแต่แรก ก็นั่นแหละตบมือข้างเดียวไม่ดังนะคะก็เนี่ยมันก็มีข่าวมาทุกวัน มีข่าวทุกวันเลย มีข่าวทุกวันท่านทำตัวเองอย่างที่ท่านไปร้องไปนู่นไปนี่ดิฉันก็คอมเมนต์ดิฉันก็วิจารณ์ตามที่ดิฉันเห็น ในสื่อตามบทบาทเพราะว่าบางทีก็มีแบบ เขาก็ถามดิฉันไง เขาก็ถามดิฉัน ลูกเพจทักแชทมาถามบ้างนักข่าวโทรมาขอความเห็นบ้างดิฉันก็ต้องให้ความเห็นค่ะเพราะว่าดิฉันก็ถือว่าดิฉันทำหน้าที่นี้มาตั้งแต่สมัยที่ดิฉันเป็นพระแล้วดิฉันออกมาดิฉันก็ยังเป็นคนพุทธคนหนึ่งที่ดิฉันควรใช้สิทธิ์ในการวิจารณ์